ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AK มังกรสกาชมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็พีคของการแจกโค้ดวันนี้นะครับเนาะก็เป็นการโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าทุกๆสัปดาห์จะมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนาะทุกๆวันเสาร์นะครับพี่จะมีกิจกรรมมาให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับพี่ขออธิบายสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก่อนนะครับน้องๆก็คือทุกๆสัปดาห์ของวันเสาร์นะครับน้องๆก็คือพี่จะมีของมาให้โหวตนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นหมายเลข1กับหมายเลข2นั่นเองนะครับถ้าชอบหมายเลขอะไรหรือว่าโดนใจสิ่งไหนนะครับที่พี่มาให้โหวตนะครับน้องๆก็สามารถโหวตได้เต็มที่เลยนะครับก็คนนึงจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะก็ใส่เต็มให้ตัวเองชนะไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนวันรับของนะครับก็เป็นวันอาทิตย์ตอน7 โมงเช้านะครับก็อย่าลืมตื่นแต่เช้าเข้ามารับของกันด้วยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละกันนะครับน้องๆส่วนวันรับของนั่นเองนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็คือพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ามีหลายๆน้องนะครับที่ขอมานะครับน้องๆเราก็พี่ไปอ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็สัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็คืออันที่คนขอเยอะมากนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่มาให้โหวตละกันนะครับน้องก็เป็นหมายเลข1ละกันนะครับน้องๆเริ่มต้นที่หมายเลข1เลยละกันนะครับหมายเลข1ในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็เป็นบัตร Garena มูลค่า200 บาทหรือว่าเพชร510เพชรละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร Garena มูลค่า200 บาทแล้วก็เพชร510เพชรนะครับน้องๆให้พิมพ์คำว่าบัตร Garena มารัวๆเลยนะครับคนหนึ่งจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะให้พิมพ์มาได้เลยนะครับน้องๆก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าคอมเมนต์ไหนชนะนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หรือหมายเลข2นะครับวันพรุ่งนี้ตอน7 โมงเช้านะครับเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยละกันนะครับเนาะก็เข้ามาเอาของกันด้วยนะครับน้องๆก็คือเฉลยวันพรุ่งนี้แล้วก็แจกของวันพรุ่งนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นคลิปตอน7 โมงเช้านั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็เป็นบัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับพิมพ์คำว่าบัตร Garena ลงใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะก็เป็นหมายเลข1นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็คงถามนะครับสำหรับหมายเลข2ในสัปดาห์นี้เป็นอะไรพี่ก็คือมีคนขอมาเยอะมากเหมือนกันนะครับน้องๆสำหรับหมายเลข2นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนนั่นเองนะครับน้องๆถ้าอยากได้ skin ปืนนะครับให้พิมพ์คำว่า XM8 มาเลยนะครับน้องๆก็คือสัปดาห์นี้นะครับหมายเลข2ก็เป็น XM8 นั่นเองนะครับเนาะถ้าอยากได้ skin ปืน XM8 ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า XM8 มาได้เลยนะครับน้องๆคนหนึ่งจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะให้พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับน้องๆแล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ง่ายๆเลยนะครับน้องๆถ้าอยากได้ skin ปืนตัวนี้นะครับให้ทุกคนพิมพ์คำว่า XM8 มาได้เลยนะครับเนาะก็พิมพ์สั้นๆเลยนะครับน้องๆก็คือ XM8 มาได้เลยนะครับน้องๆก็คนหนึงจะกี่คอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะก็สามารถพิมพ์กันได้นะครับแล้วก็พี่ขออธิบายนิดนึงนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าจะโหวตหมายเลขอะไรหรือว่าจะเลือกของสิ่งไหนนะครับก็ให้เลือกอันเดียวนะครับเนาะอย่าโหวต2อันนั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าจะเลือก skin ปืนก็เลือก skin ปืนเลยนะครับเนาะแล้วก็ถ้าจะเลือกบัตร Garena นะครับน้องๆก็คือให้เลือกเป็นบัตร Garena ไปเลยนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าพี่เห็นหลายๆคนนะครับน้องๆก็คือแบบว่ามาโหวต2หมายเลขเลยนะครับเนาะพี่ก็สับสนนะครับสรุปแล้วจะเอาอันไหนนะครับน้องๆก็คือถ้าจะเลือกอันไหนก็ให้เลือกอันเดียวไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ทำตามกติกากันด้วยนะครับถ้าอยากได้ของจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สรุปง่ายๆนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่มาสรุปให้ดูเลยนะครับแล้วก็คือหมายเลข1นะครับเป็นบัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับให้พิมพ์คำว่าบัตร Garena มาได้เลยนะครับแล้วก็หมายเลข2นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ skin ปืน XM8 นั่นเองนะครับเนาะก็คือให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่า XM8 มาได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ง่ายๆนะครับเนาะก็เลือกเอานะครับจะเอาหมายเลข1หรือหมายเลข2นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะก่อนที่จะโหวตนะครับน้องๆพี่ขอคลิปนี้นะครับสัก300ไลค์ละกันนะครับพี่ขอคนดูสัก 9,900 ละกันนะครับน้องๆก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีก่อนละกันนะครับน้องๆก่อนที่จะแบบว่าไปดูคลิปต่อนั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าวันพรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้านะครับน้องๆก็รอรับของได้เลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมอัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมแจกสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับเนาะก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่จะมาถึงนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ 12หาวันที่ 18 นั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็แจกสัตว์เลี้ยง 3 ตัวเลยนะครับก็เป็นทางด้านตัวเอเลี่ยนนะครับเนาะแล้วก็แพนกินแล้วก็ตัวละครลิงนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะแล้วก็เป็นวันที่ 19 นั่นเองนะครับแจก skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็คือมีสิทธิ์วุ้นถาวรทุกคนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล่องสกาชมพูนะครับแล้วก็ AK Dragon นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นลูกซองควงก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็แจกฟรีจัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นวันที่ 26 นะครับจนถึงเดือนหน้าวันที่ 1 เลยนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของซุดนั่นเองนะครับเนาะก็มีซุดผู้ชายนะครับ1ซุดแล้วก็ซุดผู้หญิง2ซุดนั่นเองนะครับน้องๆซุดก็ตามนี้เลยนะครับเนาะก็คือซุดตัวนี้นะครับก็เคยมาแจกฟรีแล้วด้วยนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่พลาดไปนะครับก็สามารถมารับกันได้นะครับก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถเล่นได้ทุกคนแล้วก็รับของฟรีกันได้ทุกคนเลยนะครับน้องๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเนาะสายฟรีนะครับก็เตรียมรับเต็มๆเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับไม่ได้มาบ่อยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็พี่จะมารายงานอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่ารับซุดยังไงรับ skin ปืนยังไงแล้วก็รับสัตว์เลี้ยงยังไงนะครับน้องๆก็คือส่วนกิจกรรมนะครับยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 นะครับจนถึงวันที่ 22 เดือนหน้าเลยนะครับน้องๆก็คือในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเริ่มวันที่ 2 เป็นต้นไปนะครับก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับเนาะบัตรเปลี่ยนชื่อก็ยังมีนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่คิดจะเปลี่ยนชื่อนะครับไม่มีเพชรเปลี่ยนชื่อนะครับก็กิจกรรมตัวนี้นะครับมีบัตรเปลี่ยนชื่อแจกให้ด้วยนะครับน้องๆก็คือมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยบัตร EVO ด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็นทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนด้วยนะครับน้องๆก็ยังมีนะครับเนาะแล้วก็ ที่แรกๆนะครับน้องๆก็คือมีทางด้านของชุดนักแข่งด้วยนะครับที่เราจะได้ฟรีๆแล้วก็ ice wall นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือในส่วนต่อมานะครับก็ยังมีทางด้านของห้องทดลองลับด้วยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็อัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับน้องๆเราก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่ไม่เป็นสายเติมนะครับน้องๆก็คือพี่ไม่แนะนำเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่เป็นสายเติมนะครับก็ต้องมีเพชรถึงพันด้วยนะครับน้องๆพี่ให้เร่งจนถึง100เลยนะครับแล้วเราก็ค่อยกดทีเดียวเลยละกันนะครับน้องๆก็จะได้รับชุดทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เล่นง่ายๆนะครับก็ถ้ามีเพชร1,000นะครับก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องยากนะครับส่วนของขวัญรางวัลนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็มีทางด้านของชุดนะครับแล้วก็มีทางด้านของท่าทางด้วยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือส่วนของขวัญนะครับก็ยังมีทางด้านของกล่อง skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็กล่องเสื้ออะไรต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็ airboard นะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ของเกลือก็มีนะครับน้องๆส่วนของเกลือนะครับก็เป็นทางด้านของตาล่านะครับเนาะแล้วก็เครื่องตรวจจับนะครับแล้วก็กองไฟอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าของเกลือก็มีแล้วก็ของ rare ก็มีนั่นเองนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับดวงน้องๆแล้วนะครับว่าจะสุ่มได้ของดีหรือของเกลือนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือทุกคนนะครับสามารถเข้ามารับกันได้แล้วนะครับเนาะก็เป็น skin ไม่ใช่ skin นะครับน้องๆก็คือเป็นบัตร EVO นั่นเองนะครับเนาะ3ใบนั่นเองนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาในเกมนะครับก็สามารถเข้ามารับตรงนี้กันได้ทุกคนเลยนะครับเนาะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับน้องๆก็คือถ้าเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็สามารถมารับอันนี้ได้เลยนะครับก็ทุกคนนะครับสามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับน้องๆก็ไม่ต้องไปลงเล่นไม่ต้องอะไรให้ยากนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับน้องๆตอนนี้ยังรับไม่ได้นะครับเนาะถ้าคลิปนี้โพสต์ไปนะครับก็น่าจะรับได้แล้วนะครับน้องๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับอัดตอนเที่ยงคืนนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับก็คือเที่ยงคืนแล้วนะครับเนาะแต่มันยังรับไม่ได้นะครับน้องๆก็คือถ้าคลิปนี้โพสต์ไปนะครับก็น่าจะรับได้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้ก็สามารถเข้ามารับกันได้นะครับก็เป็นกิจกรรม Free Fighter นั่นเองนะครับน้องๆก็ทุกคนรับได้เหมือนกันนะครับเนาะเราก็รับได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับน้องๆก็เป็นบัตร EVO 3 ใบเลยนะครับน้องๆก็ถือว่า GM นะครับได้ใจดีสุดๆเลยนะครับเนาะในสัปดาห์นี้นะครับแจกของเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้ไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็พี่ขอทวนกิจกรรมอีกทีนึงแล้วกันนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร Garena นะครับมูลค่า200 บาทนะครับน้องๆก็คือให้ทุกคนนะครับพิมพ์คำว่าบัตร Garena มาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ skin ปืน XM8 นะครับให้ทุกคน พิมพ์คำว่า XM8 มาได้เลยนะครับน้องๆก็พิมพ์สั้นๆมาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วันรับของนะครับก็เป็นวันพรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้านั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของกันด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับก็คือพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับแล้วก็รายงานกิจกรรมด้วยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีการแจกของด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้ละกันนะครับน้องๆว่าอยากให้พี่แจกอันนู้นอยากให้พี่แจกนี่ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะพี่ไม่ว่าอะไรเลยนะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์มาเล่นกันได้นะครับเนาะก็ถ้าไม่ชอบอะไรนะครับก็บอกพี่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพยายามปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีละกันนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอน 7 โมงเช้านะครับบ๊ายบาย